สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยทางช่องเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนทุกท่านไปทำธุงบัวตูมกัน เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไหมพรมนะคะ สีอะไรก็ได้ตามใจชอบค่ะ สอง ไม้ไผ่สามไม้นะคะ ดินสอและกรรไกรค่ะ เอาไว้ตัดด้ายไหมพรมนะคะ ในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะหาจุดกึ่งกลางของไม้จ้า ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็ดึงไหมพรมให้ตึงนะคะ จุดกึ่งกลางของไม้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ดินสอทำเครื่องหมายไว้ ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สองนะคะ แล้วก็ไม้ที่สามก็ทำเครื่องหมายจุดกึ่งกลางไว้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สองไม้ก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะวางไหมที่โต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ วางทับไหมพรมแล้วก็รัดค่ะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะ จะสองทบสามทบก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยจ้า ค่ะ แล้วก็ทำไม้ให้เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ ข้างบนข้างล่าง แล้วก็พันค่ะ พันสามรอบหรือว่าจะเยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วก็เอาสอดเข้าไปกึ่งกลางของไม้ทั้งสองแบบนี้นะคะ บนล่างบนล่างบนล่าง ประมาณสักสามรอบก็ได้ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปดึงออกมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ที่สาม เนี่ยค่ะ เหมือนกับเป็นเสาหลักนะคะ แบบนี้ค่ะ พันข้างบน พันข้างล่าง พันข้างบน พันข้างล่างนะคะ สักสามรอบก็ได้ค่ะ หรือว่าแล้วแต่นะคะ ถ้ายังไม่แน่น อ่ะ เดี๋ยวเรามาพันข้างๆด้วยแบบนี้ค่ะ คือสรุปว่าเอาให้แน่นแล้วกันนะคะ จะพันแบบไหนก็ได้ เอาให้แน่นๆแล้วกันนะคะ อ่ะ เมื่อเรานะคะคิดว่าแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็น เนี่ยค่ะ เป็นวงกลมนะคะ เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นๆสักสองรอบอะค่ะ สองรอบก็จะแน่นมากขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะวางไม้แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเขียนเลขเริ่มที่เลขสี่ค่ะ สี่นะคะ ต่อไปก็เป็น หนึ่ง ต่อไป เลขสองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลขสามจ้า เราจะวางไม้ลักษณะนี้นะคะ เลขสี่ต้องอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ นี่คือเลขสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ด้านล่างเป็นหก ข้างบนจะเป็นห้านะคะ เดี๋ยวเขียนเลขห้าชัดๆค่ะ เลขหกไม่ต้องเขียนก็ได้ เริ่มแรกนะคะ พันที่เลขสี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเลขหนึ่ง ต่อไปเลขสอง ต่อไปเลขสาม และวนมาที่เลขสี่ค่ะ เมื่อกลับมาถึงเลขสี่แล้วนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาไหมพรมรอบไปด้านหลังของไม้เลขห้านะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนมา แล้วมาพันที่เลขสอง ตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ลงไปด้านล่างเลยค่ะ เลขหกนะคะ ด้านล่างจะเป็นเลขหก แต่ว่าเราไม่ได้เขียนไว้นะคะ ใครจะเขียนก็ได้ แล้วก็จบงานที่เลขสี่เช่นเคย แล้วก็เริ่มใหม่นะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็รอบไปข้างหลังของไม้เลขห้า หมุนค่ะ ไปที่เลขสองนะคะ แล้วก็ลงไปด้านล่างคือเลขหก แล้วก็ขึ้นมาจบงานที่เลขสี่ เช่นเคยค่ะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอเราจบงานที่เลขสี่แล้วเราก็จะมาเริ่มที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งนะคะ ต่อไปก็ สอง สาม สี่ อ้อมไปข้างหลังเสาหลักเลขห้านะคะ แล้วก็วนไปที่เลขสองนะคะ เลขสองนะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างค่ะ ข้างล่างคือเลขหกนะคะ เสาข้างล่างคือเลขหก แล้วก็มาจบงานนะคะที่เลขสี่ เช่นเคยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราคิดว่า เอ๊ะ ประมาณเนี้ย พอดีแล้ว เราชอบประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนค่ะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีเลขทั้งหมดนะคะ หก ตัวด้วยกัน จะเริ่มที่เลขสี่นะคะ แล้วก็วนกลับมาที่เลขสี่ คือจบงานเช่นเคย เริ่มแรกทำนะคะ ก็อาจจะสับสนกับตัวเลขนิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำให้หากระดาษมาสักแผ่นหนึ่ง มาเขียนเลขนะคะ ก็เริ่มที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขั้นตอนที่สองก็คือ ห้า สอง หก แล้วมาจบงานที่เลข สี่ เช่นเคยค่ะ ชิ้นงานของใครออกมาลักษณะนี้แล้วก็แสดงว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วค่ะ ก็ทำวนไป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 เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะมาดูการจบชิ้นงานสำหรับสีขาวนะคะ เราจะพันที่หมายเลขสองนะคะ พันขึ้นพันขึ้นพันขึ้นนะคะ แล้วก็พันลงเพื่อที่จะไม่ให้เห็นเนื้อไม้นะคะ เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้แน่นๆนะคะ สักสองรอบค่ะ เพื่อความแน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดไหมพรมค่ะ เนี่ยค่ะ ชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไหมของเรานะคะ สามารถดึงนะคะ ยืดได้นะคะ ดึงได้ยืดได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรัดนะคะที่หมายเลขสี่นะคะ เป็นการเริ่มต้นของสีใหม่นะคะ เราจะใช้สีไหมสีใหม่นะคะ เอาสีม่วงละกัน อ้าว ตรงนี้นะคะ คือแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่า คือจะพันไปไม้ไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้ทั้ง ทั้ง ทั้งหมดอะเท่ากันนะคะ ให้ทั้งหมดเท่ากัน จะพันไปด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้ว แล้วแต่ถนัดเลย จะพันไม้ไหนก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้ทั้งหมดนะคะ ให้เท่ากันทุกด้านนะคะ ทุกมุมนะคะ พันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าคุณจะคิดว่า เอ๊ะ จะเอาประมาณเนี้ย สวยละ อ่ะ ก็ตัดไหมได้นะคะ พันไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ ที่เปลี่ยนสีของไหมแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ วนไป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 แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะทำการปิดชิ้นงานสีที่สองนะคะ ตัดออกค่ะ เนี่ยค่ะ ยืดได้นะคะ คุณไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าไหมมันจะหดเข้าไปค่ะ คุณสามารถยืดออกมาดึงออกมาได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะใช้ด้ายไหมพรมสีชมพูค่ะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะ รัดไม้เดียวกันกับเลขสองนะคะ เลขสองจะอยู่ด้านบนนะคะ รัดให้แน่นๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะเป็นไม้ไหนก่อนก็ได้นะคะ พันไปตามใจคุณเลยค่ะ เอาเป็นว่าคุณต้องการประมาณนี้ จะกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ สำหรับไหมนะคะ ก็จะแบบมีหดเข้าไปนะคะ แต่ว่าคุณสามารถดึงออกมายืดออกมาได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำวนไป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 เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาดูตอนที่จบชิ้นงานนะคะ เนี่ยค่ะ หมุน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 นะคะ แล้วก็รัดให้แน่นๆสักสองทบค่ะ แล้วก็พันไม้นะคะ พันไม้ไผ่นะคะ ไม่ให้เห็นเนื้อไม้ค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะ เราจะพันรอบไม้ไผ่นะคะ ไม่ให้เห็นเนื้อไม้ แล้วก็รัดสักสองทบนะคะ สองรอบนะคะ เอาแน่นๆเลยค่ะ ตัดนะคะ สำหรับธุงบัวตูมของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย